สวัสดียามเช้าครับพี่น้อง สนใจเสื้อผ้าสวยๆ ไหม ชุดนักแข่งเนาะ มีหมวก มีหยังพร้อมเลยนะ HC Motorsport ชุดนักแข่งเนาะ
โอ้โห ฝุ่นก็เยอะเลยนะ เมื่อวานกวาดแล้วกวาดอีก
เยอะ เว้าได้ เว้าได้ บ่ได้ว่าหยัง <coughs> เพิ่นกำลังมาปูหม่องให้พระนั่ง ปิดแอร์บ่ได้จักคราวติ มันกะเป่าพัดลมแหม โอ้ยนะ มันกะเป่าพัดลม มันกะเป่าขี้ฝุ่น มันเป่าฝุ่น กำลังจัดสถานที่เลี้ยงพระ
ต้องใส่ที่ตักผง
ที่ตักก็อยู่พุ้น ข้างหลังพุ้น
ตอนนั้นพี่ตั้ง เดี๋ยวฝาตรงนี้ใส่กันก็ได้นะครับ ลูกโป่งไป เอาไปข้างนอกทีนี้
มาจะเอาเกียร์ไปเลยก็ได้
หมายถึงหยัง แนวตักผงเปิดประตูไปข้างหลังก็เห็น
เอาลูกโป่งไป
อ๋อ นึกว่าสิไปเอาแนวตักผง HC Motorsport ฝุ่นหลายหลาย
แล้วก็ยกข้างล่างเลย ลงอีก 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 ลงอีก
มันสิแตกว่าติ HC Motorsport มันกวาดไปนำ ถ่ายไปนำเขาก็ได้ กวาดพื้น เสื้อผ้าสวยๆ คลิปนี้ก็พอแค่นี้แหละครับพี่น้อง แล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ